ลืมล็อกเราลืมล็อกบาน ซ้ายบานขวาใช่ไหมครับเราลืมล็อกปกติบางทีเราชอบลืมล็อก
จ้ะ จ้ะ
อ่าไม่ต้องล็อกซ้ายขวาครับล็อกตัวนี้ตัวเดียวจบ
หนูบอกเลยว่าเวลาหนูรีวิวนะไม่เคยอวยช่างแต่อยากให้มาดูผลงานจริงๆก่อนช่างไก่มีหน้างานที่ไหนถ้าสมมติลูกค้าเขาแบบดูเราอยู่เนี้ยเขาสนใจผลงานเรามากแต่เขายังไม่ไว้ใจเราเขาอยากจะไปดูหน้างาน กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับบูมเอ๋รีวิวบ้านค่ะ ทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะคะ วันนี้นะคะน้องเอ๋ที่ไหนอำเภออะไรจังหวัดอะไรนะคะ แขกพิธีกรรับเชิญเป็นใครนะคะ เราไปพูดคุยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่อช่างอะไรคะ
ช่างไก่ครับผม
ช่างไก่นะคะ วันนี้เราอยู่ที่อำเภออะไรจังหวัดอะไรกันคะ
อำเภอเมืองปากน้ำสมุทรปราการครับ
สมุทรปราการนะคะ พามาชมผลงานช่างไก่นะคะ ด้านหลังสวยๆแบบนี้เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะเป็นทรงบ้านปั้นหยา
ครับผมครับ
มีหน้ากว้างนะคะ แล้วลึกเท่าไหร่คะ
หน้ากว้าง หกลึกเจ็ดเมตรครับ
พื้นที่ใช้สอยของตัวบ้านราคาเท่าไหร่คะ
สี่สิบสองตารางเมตรครับ
ราคาล่ะคะ
ราคาหกแสนห้าหมื่น บาทครับ
หกแสนห้าหมื่นบาททรงปั้นหยาฟังไม่ผิดนะคะท่านผู้ชมค่ะคลิปนี้นะคะช่างไก่ทำได้จริงใช่ไหม
ทำได้จริงครับ
รับสร้างที่ไหนบ้างคะ
ภาคกลางครับกรุงเทพปริมณฑลครับ
ถ้าใครสนใจที่จะติดต่อช่างไก่ไปสร้างเบอร์โทรศัพท์ค่ะ
เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ หก ห้า สาม สี่ เก้า เก้า สามครับ
มีเพจแบบรับชมผลงานไหมคะ
มีครับผมครับเขต เค พี พัท Power Group เลยครับ
อ่าเข้าไปรับชมได้เลยนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมรายละเอียดด้านในพร้อมกันเลยค่ะไปค่ะช่างไก่คะหกแสนห้าหมื่นบาทด้านในประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ
สองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องโถงครับแล้วก็หลังคาครอบแห้งระบบครอบแห้งครับแล้วก็มีฉนวนกันความร้อนให้ครับผมครับ
หลังคาใช้เป็น ซี แพ็ค ด้วยเหรอคะ
ซี แพ็คโมเนียครับ
ค่ะหนูสอบถามหน่อยหกแสนห้าหมื่นบาทนี่รวมเจาะเข็มไหมคะหรือว่าไม่ได้รวมคะ
ไม่รวมตอกเข็มครับแต่ละพื้นที่ตอกเข็มไม่เท่ากันครับผมครับ
ค่ะเนาะแล้วก็เราเข้ามาถึงด้านหน้าแล้วตรงนี้เป็นประตูพร้อมรั้วนี่รวมในราคาตัวบ้านไหมคะ
อ่ารั้วกับโรงจอดรถนี่แยกกันครับผมครับโรงจอดรถอ่าเจ็ดหมื่นห้าพันบาทครับ
ค่ะ
พร้อมเทพื้นให้ด้วยครับอ่า รั้วนี่ครับสาม เมตรละ สามพันห้าร้อย ครับ
สามพันห้า
ได้ประตูแบบนี้เลยครับ
แล้วก็ได้คาน ทุกอย่าง
มีคานให้ครับมีมีคานมีเสาเข็มให้สองเมตรครับ
มีเสาเข็มให้ด้วยพร้อมทาสีด้วยเหรอคะ
ครับผมครับ ทาสีแบบนี้เลยครับแล้วก็ฉาบนอกฉาบในครับสองด้านครับ
โหถือว่าถูกมากนะท่านผู้ชมนะสำหรับงานรั้ว สามพันห้าร้อย บาทมีคานมีเจาะเข็มมีทาสีนอกในฉาบคุ้มสุดๆเลยค่ะมีประตูด้วยนะสวยมากๆนะคะ
ครับผมครับ แข็งแรงครับ
ประตูนี้ ประตูนี้ก็คือรวมในราคานี้ทั้งหมดเหรอคะ
ครับผมครับ
โอ้โหถือว่าได้คุ้มนะท่านผู้ชมพามาชมนะคะผลงานนะคะช่างที่ดีมีฝีมือนะคะแล้วก็รับสร้างหลายๆท่านบอกว่าหาช่างนะคะกรุงเทพสมุทรปราการนครปฐมอะไรอย่างนี้คือได้หมดเลย
ได้หมดเลยครับโซนภาคกลางเนี่ยครับรับหมดครับ
ช่าง ค่ะเข้ามาถึงนะคะบริเวณตรงนี้เป็นบริเวณของโรงจอดรถนะคะประมาณกี่ตารางเมตรคะ
ลงจอดรถ ประมาณยี่สิบเจ็ดตารางเมตรครับ
ค่ะอันนี้ก็คือรวมจากตัวบ้าน
อ๋อถ้ารวมด้านหน้าด้วยประมาณสามสิบหกครับตรงชานด้านหน้าต่อมานี่ทั้งหมดเลยครับโรงจอดรถสามสิบหกตารางเมตรครับ
หรือว่าแยก ค่ะ ราคาล่ะคะ
ราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับ
เจ็ดหมื่นห้าพันบาทหูได้แล้วเป็นหลังคาอะไรคะเนี่ย
หลังคาเมทัลชีทครับ พี ยู โฟมหนึ่งนิ้วครับ
ค่ะ
แถมลายไม้นี่ลายลายท้อง พี ยู นี้เลือกได้ครับมีหลายลายครับ
หลายลายแล้วลูกหนูเห็นมีระบบเดินไฟด้วยคันนี้ก็รวมอะไรราคานี้ทั้งหมดเลยเหรอคะ
ครับรวมให้เจ้าของบ้านครับมีโรงรถก็ต้องมีไฟด้วยครับ
มีไฟด้วยใช่ไหมคะแล้วก็รางน้ำฝนล่ะคะ
ใช่ครับ แถมให้ครับ
แถมให้ด้วยโอ้โห
ครับทำให้เจ้าของบ้าน
ทำไมแบบว่าถูกดีแล้วก็มีแถมเยอะขนาดนี้คะเนี่ย
ปกติตรงนี้ตอนแรกที่คุยกันไว้คือไม่มีไม่มีรางน้ำใช่ไหมครับแล้วก็หลังคาลาดลงหน้าบ้านแต่มองเรามองว่ามันเตี้ยไปอ่าก็เลยทำทำยกสูงหน่อยให้มันโป่งโป่งดูโป่งโป่งแล้วก็มันรางน้ำมันบังคับต้องลงชายชายขวามือบ้านนี้ก็เลยต้องทำรางน้ำให้เขาหมดเลยครับ
จ้ะ ค่ะ ค่ะ โอ้ก็ถือว่าทำงานนะคะอยากได้ช่างจบๆนะคะไม่เอาเปรียบผู้บริโภคนี่เลยช่างไก่เลยนะคะท่านผู้ชมพร้อมระบบเดินท่อเดินอะไรให้ด้วยเหรอคะตรงนี้
ครับผม เดินท่อสาธารณะให้หมดครับรอบบ้าน
เดิน ถือว่าดีคุ้มมากๆเลยนี่คะจุดไฮไลท์ของเราวันนี้เราจะพามาชมนะคะ หกแสนห้าหมื่น บาทคือตัวบ้านนี่เลยนะคะอยู่ข้างๆนี่เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะอิฐก่อนอิฐให้เป็นอิฐอะไรคะ
อิฐมวลเบาทั้งหลังครับ
ให้อิฐมวลเบาด้วย
ครับผม
มีบัวด้วยเหรอคะ
มีบัวรอบบ้านแบบนี้ครับตามในแบบครับ
มีบัวรอบบ้านแบบนี้เลยนะคะเข้ามาละแล้วหนูสอบถามหน่อยตรงนี้คือบริเวณของอะไรคะเนี่ยทำไมมีตั้งสอง step อะ
อ๋อดัดแปลงครับก็ตามตามพื้นที่หน้าบ้านใช้สอยจริงครับเพราะว่าหน้าบ้านเขาติดกับถนนใช่ไหมครับในแบบเนี่ยจะเป็นบันไดขั้นเดียวเราก็
ค่ะ ค่ะ อืม
ขั้นเดียวมันก้าวยากเราก็ทำให้เจ้าของบ้านเต็มพื้นที่ติดด้านหน้าไปเลยก้าวง่ายครับ
ค่ะ โอ
ครับผม้
ถือว่าเป็นแบบเขาใส่ใจนะคะ
ครับ
ทุกรายละเอียดของลูกค้าเลย
อันนี้ปรับตามหน้างานให้เจ้าของบ้านไปเลย
ไม่ได้มีส่วนต่างอะไรเพิ่มเติม
ไม่ได้คิดเพิ่มครับปกติเราปูกระเบื้องแค่แถวเดียวครับในแบบแค่เมตรเดียวอ่าแค่ขั้นเดียว
จ้ะ
ขั้นเดียวก้าวง่ายๆก็ ปกติทั่วไปก็สามสิบห้าเซนอ่าแต่เราเนี่ยก็เอาแกรนิโต้เลย
อืม
หกสิบหกสิบคูณหกสิบในแบบในแบบก็หกสิบคูณสิบแต่ผมว่ามันแคบไปไง
หกสิบเลย ค่ะ
ทีนี้เดินจะได้กว้างๆเข้ามาจะได้ไม่ล้มก็คือชิดไปเลย
ค่ะ อืมแต่ก่อนเข้าไปช่างไก่มานี่ก่อนนะคะหนูเห็นด้านนอกเนี่ยมีเดินฟุตบาทรอบบ้านด้วยสำหรับฟุตบาทนี่เราแถมให้เลยไหมคะ
ครับผม ครับเทให้เจ้าของบ้านครับทุกหลังครับ
อืมมีคานด้วยอย่างคานนี้ความสูงกี่เซนนะคะ
รอบบ้านแบบนี้เลยครับ ใช่ครับ อ่าหลังนี้เบ็ดเสร็จแล้วคานนี้ ตัวพื้น พื้นดินเดิมกับตัวบ้านตอนนี้หกสิบเซนครับ
หกสิบเซนด้วยกันนะคะมีการรับประกันของโครงสร้างไหมคะ
ครับผมครับสูงกว่าเดิม โครงสร้างรับประกันห้าปีครับสีฟ้าไฟน้ำ
โครงสร้าง
หนึ่งปีครับ
หนึ่งปีนะท่านผู้ชมดูหลังคานะหลังคาไม่ใช่แบบว่าให้แบบว่าเมทัลชีทนะให้เป็นหลังคา ซี แพ็ค ด้วยกับราคา
ครับ
หกแสนห้าหมื่น บาทนะคะสร้างได้จริงนะท่านผู้ชมเพราะว่าวันนี้น้องเอ๋มารีวิวแล้วของแท้แน่นอนนะคะดูบูมเอ๋รีวิวไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ครับผม
เข้าไปเลยค่ะเราจะชมด้านในแล้วนะก่อนชมขอสะดุดตรงนี้หน่อยนะตามจริงในแบบตรงนี้มีหรือเปล่าคะ
มีผนังโชว์ครับก็มีผนังโชว์นี่มีหลายแบบ
ค่ะ
อ่าแต่เราเลือกเป็นอิฐให้ลูกค้าเพราะว่าอิฐนี้ทนทานอยู่นะยาวนานกว่าครับ
ความสวยความหรูหรามันมากกว่า
ใช่ครับเป็นสมาร์ทบอร์ดก็ได้ทาสีครับอยู่ที่งบตัวบ้านแต่อันนี้เหมือนกับว่าเขา เจ้าของบ้านปลูกขายเนาะอ่าเราก็ทำให้มันสวยหน่อยดึงดูดลูกค้าครับ
อืมโอ้ ถือว่าใส่ใจจริงๆท่านผู้ชมนะคะหนูบอกเลยว่าเวลาหนูรีวิวนะไม่เคยอวยช่างแต่อยากให้มาดูผลงานจริงๆก่อนช่างไก่มีหน้างานที่ไหนถ้าสมมติลูกค้าเขาแบบดูเราอยู่เนี้ยเขาสนใจผลงานเรามากแต่เขายังไม่ไว้ใจเราเขาอยากจะไปดูหน้างาน
ก็มีสมุทรปราการนะครับก็มีบางปูร้อยสิบสามมีอ้อมน้อยแล้วก็เมืองกาญก็มีวัดเขาสูงแจ่มฟ้าแล้วก็สุพรรณบุรีอำเภอสองพี่น้องครับ
โอ้โหมีถึงหลายหน้างานนะหลายจังหวัดเลยนะ เอฟ ซี ไม่ต้องตื่นเต้นนะคะมาแล้วช่างดีๆนะคะถ้าอยากจะได้โซนภาคใต้ทำไหมคะเนี่ย
ภาคใต้รับเฉพาะชุมพรสวีครับพอพอได้อยู่ครับมีทีมงานอยู่
อื ม มาแล้วนะท่านผู้ชมขยับไปภาคใต้แล้วนะกับราคาอาจจะมีบวกเพิ่มนิดๆหน่อยๆของแพงกว่านะคะเราไม่เห็นตรงนี้เป็นไม้ตกแต่งใช้เป็นไม้อะไรคะเนี่ย
ครับ ครับภาคใต้ของแพงกว่าครับ ครับผม ไม้ระแนงครับผม เอส พี ซี นี่ทนความชื้นครับตัวนี้อยู่ภายนอกบ้านได้ครับ
อืมทำผนังอิฐมวลเบามีเอฟพี
อิฐมวลเบาครับ
ซี นะคะเนี่ยงานตกแต่งคือมีให้อีกประตู
ประตูสั่งตัดเลยครับตามแบบนี้เลยครับสั่งตัดทั้งหลังครับหลังนี้
สั่งตัด สั่งตัด แล้วไฟดูท่านผู้ชมลองดูดิเปิดกลางคืนน่าจะสวยน่าดูนะเพราะมีไฟกงไฟกิ่งให้ด้วยเข้ามาถึงโซนภายในแล้วนะสำหรับห้องนั่งเล่นสวยงามขนาดนี้มีขนาดกว้างยาวเท่าไหร่คะ
กว้างสี่เมตรยาวสามเมตรครับ
ค่ะนี่นะคะรายละเอียดด้านล่างเลยนะคะก็จะเป็นปูกระเบื้องไซส์หกสิบคูณหกสิบ
ครับผม
ลูกค้าสามารถเลือกได้ไหมคะ
เลือกได้ได้เลยครับผมตาม ปกติราคาที่สเปคให้ลูกค้าคือตารางเมตรละสองร้อยห้าสิบบาทแต่ถ้าลายแพงกว่านี้หรือว่าถูกกว่านี้ก็ปรับได้ตามตามเจ้าของบ้านชอบครับ
ก็มีเสียก็มีเสีย
เลือกได้ สีฝ้าไฟเจ้าของบ้านเลือกได้เลยครับ
ค่ะก็
อันนี้เป็นไฟหลุมธรรมดาหนึ่งหลุมครับ
ค่ะให้ไฟหลุมด้วยนะคะแล้วก็จะมี
ครับผมไม่ไม่มีแผงซ่อนไฟไม่เพราะว่าบางพิงที่บางหลังเนี่ยเขาเรื่องความสกปรกนะเวลามีซ่อนไฟแล้วอยู่ไปนานๆเนี่ยฝุ่นมันเยอะ
อยากอยู่กับใยเกาะ
จะได้เกาะ
ใช่ไหมทำความสะอาดยากนะคะมีไฟนะคะแอล
ครับผม ก็เป็นหลุมให้หนึ่งหลุม
อีดี สี่จุดแล้วมีไฟหนึ่งโคมหนึ่ง หนึ่งจุดให้กันนะคะมีหน้าต่างหนึ่งบานนะคะส่วนงานสีอย่างเงี้ยค่ะเห็นฉาบเนียนๆอย่างนี้
ครับผม
skim ให้ด้วยไหมคะ
สกิมทั้งหลังเลยครับนั่น
หกแสนห้า skim ด้วย
ครับผม
โมปะเนี่ย
ไม่โม้ครับดูครับเนียนไหม
ได้อะไรคะเนี่ยช่างฮะก็ว่าถูกมากนะสำหรับงานเราเก็บงานได้เนียบมากนะคะไฟเนี่ยเวลาอันนี้คือสายสำหรับแอร์เหรอคะ
อ๋อใช่ครับอันนี้มีเป็นห้องโถงใช่ไหมครับห้องเปิดห้องนั่งเล่น
ค่ะ
มุมนี้จะเป็นมุมทีวีครับชั้นวางทีวีของเขาตรงนี้เป็นโซฟาก็เลยมีติดแอร์ให้ครับ
มีติดแอร์แล้วก็ทำ
เพื่อเขาเจ้าของบ้านจะติดแอร์ก็ไม่ต้องเดินสายครับเราเดินไว้รอแล้วครับ
เดินไว้รอแล้วแล้วปลั๊กใช้งานให้กี่จุดคะ
อ๋อปลั๊กใช้งานนี่เยอะมากนะเดินเข้ามาก็จะเจอแล้วปลั๊กปลั๊กไฟครับปลั๊กไฟ
อืม ด้านนู้นก็มีอีกนะคะเยอะมาก
ครับในห้องนอนอีกสองจุด อย่างละสองจุด
แล้วแล้วเสาเนี่ยล่ะคะให้เป็นเสาอะไรคะเสาของตัวบ้าน
เสาหล่อในที่ครับ หล่อในที่หมดเลยครับ
เสาหล่อด้วย โอ้โหมีตู้คอน sumer ให้ด้วย
ครับตู้คอน sumer นี่ก็ของเลเซอร์ครับรับประกันยี่สิบปีครับ
รับประกันยี่สิบปีด้วย
ตอนนี้รับประกันเยอะสุดในบรรดาตู้คอน sumer ผมก็เลยเลือกใช้ตัวนี้
ไม่แพงหรอคะใช่แบบเนี้ย
ไม่แพงครับทนทานใช้ยาวนานไปเลย
อืมก็คือแบบเลือกของที่ดีๆให้กับเจ้าของบ้านไปเลยแพงไม่กลัวกลัวแบบว่ามา service
ใช่ครับ บ้านเราเนี่ย บ้านลูกค้าเนี่ยอยู่เกินสิบปีอยู่แล้วเวลาเราใช้งานอยู่ชีวิตจริงเนี่ยก็เลือกใช้ที่มันยาวนานขึ้นครับ
ค่ะประตูสองฝั่งนี้คือประตูอะไรบ้างคะ
ทนทาน อ่ะประประประตูนี้เลือกได้ครับเป็น ยู พี วี ซี ครับ
ค่ะเป็นห้องนอนเนาะก็ห้องนอนที่หนึ่งห้องนอนที่สอง
ครับผมครับ ครับผมครับ
ค่ะแล้วประตูหนูชอบมากนะคะมีการซับวงกบให้ด้วยทำให้ประตูดูกว้างดูใหญ่
มีซับวงกบ ดูกว้างดูใหญ่ขึ้น
ดูหรูมากขึ้น
ใช่ครับ
ช่างอธิบายตรงประตูให้หน่อยได้ไหมคะใช้เป็นประตูอะไรคะ
ประตู ยู พี วี ซี เนี่ยครับเป็น กันปลวกกันน้ำครับผมครับ
นี่ท่านผู้ชมดูนะ
ทนทานไม่กลัวปลวกไม่กลัวน้ำครับ
เขาควายนะคะให้เป็นโมเดิร์นสีดำแล้วก็ข้างๆเนี่ยเขาเรียกว่าบานพับผีเสื้อด้วย
ครับ
โอ้โห นะคะงานดีจริงๆงานดีบอกต่อนะคะสำหรับห้องนอนที่หนึ่งมีขนาดเท่าไหร่คะ
ห้องนอนนี้ สามจุดห้า คูณสาม เมตรครับผมครับ
ค่ะมีหน้าต่างให้ถึงสามบานด้วยกันนะคะมีบานแบบกระทุ้ง
หน้าต่างบานใหญ่ แบบบานกระทุ้งให้บานกระทุ้งในแบบจะเล็กกว่านี้นิดนึงครับก็
ค่ะ
ปรับให้มันกว้างใหญ่ครับ
นี่เดี๋ยวหนูกระทุ้งให้ดูนี่นี่กระทุ้งเป็นแบบนี้นะ
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็จะมีฟิกด้านล่างส่วนด้านนี้อาช่างเปิดให้ชมหน่อยค่ะ
ด้านล่าง อันนี้เป็นบานสลับกับ
เป็นงานสั่งตัดเหรอ
เมตรยี่สิบคูณเมตรสิบครับผมครับสร้างตัด
แล้วตรงนี้คืออะไรคะเนี่ยหนูไม่ค่อยได้เห็นเลยอย่างเงี้ย
อ๋อตัวล็อกเสริมบานกลางครับอันนี้จะล็อกได้ดีกว่า ล็อกเสริมบานกลางชุดประมาณร้อยกว่าบาทถึงสองร้อยครับ
โดยปกติอ่ะ
ค่ารวมค่าติดตั้งก็ประมาณสามร้อยกว่าบาทต่อชุดไม่แพงครับล็อกแน่นหนากว่าเวลามีตัวนี้
อ๋อคือป้องกันขโมยได้มากกว่า
เราเราลืมล็อกเราลืมล็อกบาน ซ้ายบานขวาใช่ไหมครับเราลืมล็อกปกติบางทีเราชอบลืมล็อก
จ้ะ จ้ะ
อ่าไม่ต้องล็อกซ้ายขวาครับล็อกตัวนี้ตัวเดียวจบ
อยู่เลยไม่ต้องไม่ต้องกลัวงัดด้วย
อยู่เลยครับ ไม่ต้องกลัวงัดด้วยครับ
อุ้ยถือว่าแข็งแรงมากนะให้งานที่ดีมีมาตรฐานนะคะต่อไปห้องนอนห้องที่สองกันเลยดีกว่าค่ะ อยู่ทางด้านนี้นะคะ รายละเอียดการออกแบบ detail ในตัวบ้านนี่ก็สามารถลูกค้าปรับตามแบบของลูกค้าได้ตามหน้างานอย่างลงอย่างนี้หนูสอบถามเลยได้ไหมคะว่าเนื้อที่ดินน่ะในการลงบ้านหลังเนี้ยตรงนี้ค่ะกี่ตารางวาคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ เริ่มต้นเฉพาะตัวบ้านตัวนี้ถ้าคนมีพื้นที่เล็กๆนะครับตั้งแต่สามสิบสองตารางวาขึ้นไปถึงห้าสิบตารางวาพื้นที่ในเมืองเนี่ยสร้างได้เลยครับ
ค่ะ สร้างได้เลย
สร้างได้เลย
หรือออกแบบตามใหม่ตามความต้องการของลูกค้าก็ได้เหมือนกันนะคะสำหรับห้องนอนที่สองมีขนาดเท่าไหร่คะ
อืม ใช่ครับ อันนี้ สามจุดห้าคูณสาม เหมือนกันครับ
ค่ะ
เจ้าของบ้านก็ตอนแรกจะมีห้องน้ำอยู่ด้านกลางบ้านทีนี้ปรับให้ห้องนอนกว้างขึ้นก็เลยห้องน้ำเนี่ยย้ายไปอยู่ด้านนอก
ค่ะ อืม ด้านนอกนะคะ
ใช่ครับ
นี่ท่านผู้ชมมีบัวล่างให้ด้วยนะคะลายไม้สวยงามมีหน้าต่างบานใหญ่ๆอย่างนี้เลยหนึ่งบานด้วยกันนะยังเหลือพื้นที่ด้านนอกด้วยนะคะไว้จัดสวนได้ดีด้วย
ครับ ครับ เหมือนกันครับมีล็อกเสริมบานกลางให้ครับ
อ๋อ โหถือว่าจัดสรรได้ดีนะคะแล้วก็รายละเอียดงานให้เนียบมากๆเลยนะคะอ่ะต่อไปนะคะตรงนี้เป็นบริเวณของ ห้องครัวทำไมห้องครัวมาอยู่ตรงนี้คะหนูสอบถามหน่อย
อ๋อเจ้าของบ้านเขาก็ปรับเพื่อ ขนาดในห้องใหญ่ขึ้นปกติห้องครัวเราจะมาตรฐานนี่แหละสองเมตรแต่ทีนี้ว่าย้ายห้องน้ำมาอยู่ด้านนอกแล้วห้องครัวก็เลยเหลือประมาณแค่นี้พื้นที่ใช้สอยเดี๋ยวนี้
จ้ะ
หนุ่มสาวในในในเมืองนะครับไม่ค่อยทำครัวก็เลยอาจจะมีพื้นที่วางไมโครเวฟหนึ่งที่แล้วก็มีปลั๊กไฟให้แล้วก็มีซิงค์ล้างจานให้ครับ
ค่ะ ค่ะ ที่เราเห็นหมดนี่คือรวมในราคาหกแสนห้าหมื่นแล้ว
ใช่ครับผมครับ
ปูกระเบื้องให้สุดด้วย
ปูกระเบื้องให้สุดครับ
ไซส์หกสิบคูณหกสิบ
ใช่ครับ
ปลั๊กไฟให้หนึ่งจุด
ครับ
ซิงค์ก๊อกซิงค์ปูเคาน์เตอร์บานซิงค์
ครับผม
ครบๆแบบนี้เลยหนูดูข้างในสิ
แบบนี้เลยครับ
ว่ามีแอบซ่อนอะไรไหมเฮ้ยท่านผู้ชมอันนี้หนูไม่ได้แบบบอกช่างก่อนเลยนะว่าช่างเขาปูกระเบื้องให้ด้านล่างด้วยอะนะคะปกติเราจะเห็นแบบถ้าเป็นบ้านหนูไม่มีหรอกกระเบื้องอะเพราะว่าอยู่ข้างในแล้ว
ครับผมครับ ไม่มีใครเห็น
<laughs> อ่ะ อีกห้องหนึ่งนะคะห้องน้ำพาชมเลยค่ะ
ใช่เลยครับ
ว้าวเข้ามาชมนะคะในห้องน้ำแล้วนี่เลยห้องน้ำมีขนาดเท่าไหร่คะ
สองเมตรคูณเมตรห้าสิบครับ
อืมก็ปูกระเบื้องให้สุดเลยนะคะทำไมหนูเห็นแบบความสูงนี่คือมาตรฐานไหมคะหรือว่าเราให้ขนาดเท่าไหร่คะ
อ๋อ สูงกว่ามาตรฐานครับอ่าอันนี้ห้องทั้งหลังนะครับสูงประมาณสามเมตรฟ้า
ให้สามเมตรเลย
สามเมตรครับ
ปกติเขาเห็นสองเมตรแปด
สองเมตรแปดสิบมาตรฐานครับ
อืมแต่เราเกินมาตรฐานไปหน่อยเนาะแล้วก็เพราะว่าให้ดี
ครับโป่งโป่ง ครับมีพัดลมระบายอากาศให้มีเครื่องทำน้ำอุ่น
ให้ดีไปเลย ค่ะ
ครับ มีมีก๊อกซักล้างให้ครับ
วางฟอร์เดนแล้วก็ทำเป็นสอง step ด้วยกันก็คือมีที่วางคงวางของให้ด้วยเครื่องน้ำอุ่นคือแถมให้กับลูกค้าเลย
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับผม
พัดลมระบายอากาศให้ด้วย
พัดลมระบายอากาศ
กระจก
กระจกให้ครับหมดตามนี้เลยครับอันนี้ออกแบบให้ลูกค้าด้วยครับปกติในห้องครัวไอในห้องน้ำเนี่ยจะมีเสา
อ่างล้างหน้า สวยๆค่ะ
ทุกเสามุมมุมเสาครับมีมุมเสาใช่ไหม
จ้ะ
อันนี้เราลบเหลี่ยมมุมเสาด้วยการก่อก่อเสริมมาแล้วก็ ทำเป็นเคาน์เตอร์บาร์เนี่ยเอาไว้วางของได้ครับ
แต่ตามจริงงาน
เป็นบาร์เล็กๆวางของได้
ตามจริงงานเบิ้ลอิฐแบบนี้ต้องมีส่วนต่างอันนี้คือไม่มีใช่ไหม
ต้องมีส่วน ไม่ได้คิดลูกค้า
ไม่ได้คิดเลยไปท่านผู้ชมเราไปถึงหน้าบ้านไปสรุปอีกครั้งหนึ่งคะหลังนี้ราคาเท่าไหร่ขนาดเท่าไหร่แล้วก็องค์ประกอบมีอะไรบ้างคะ หลังนี้ขนาดเท่าไหร่จ๊ะ
ครับ หลังนี้หกแสนห้าหมื่นบาทครับ
ค่ะกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำคะ
สองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัวครับ
ค่ะมีการรับประกันงานอย่างไรบ้างคะ
รับประกันโครงสร้างบ้านห้าปีครับผมครับรับประกันสีฝ้าไฟหนึ่งปีครับ
ค่ะเป็นงานฉาบสกิม
อ๋อนั้นงานฉาบตะกิมเนี่ยส่วนใหญ่จะแถมให้ทุกหลังอยู่แล้วถ้าเป็นราคามาตรฐาน
ค่ะอืมค่ะ
ครับผมครับทำให้ลูกค้าทุกทุกหลังครับแบบนี้
ช่างไก่รับสร้างที่ไหนบ้างคะ
กรุงเทพปริมณฑลครับทั่วทั่วภาคกลางครับ
การรับประกันงานค่ะ
รับประกันงานโครงสร้างห้าปีนะครับสีฝ้าไฟหนึ่งปีครับผมครับ
อ่ะ
สนใจติดต่อเบอร์ศูนย์ แปด สี่ หก ห้า สาม สี่ เก้า เก้า สามครับ
ค่ะวันนี้นะคะน้องเอ๋นะคะช่างไก่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะค่ะตกบกพร่องผิดพลาดประการใดต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ